ไปกลน่ะ ไปหาเอาหว่าน หาเอากระชายน่ะบ่ แต่ไปถืกหว่านเขา
อีไม้มันน่ะ
แม่เสี่ยว ฟัง ฟังก่อน ข่อยสอนสู่ฟัง บ้านข่อยเคยแล้ว คนทางนั้นน่ะ ไปหาของป่าสิคิดว่าของกิน แต่ไปเจอหว่านเขาเนี่ย สักจนเอาเกือบเอาบ่ทัน
บ่ว่า
เออ <laughs> ไผสิไปฮู้เนาะ บางเทื่อเขาปลูกแล้วเขาลืม จั่งซี้นะ ตามไฮ่ตามนาเขาเนาะ ตามมือเขาปลูกแล้วเขาบ่ทันเก็บ สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดี พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพ่อแม่หาอยู่หากิน มันสิ
ผู้หญิงเฮ็ดให้กินบ่
อ้าว คันซั่นเขาสิว่าแม่ศรีเรือนบ่ซะ คันซั่นเขาสิเอาเมียมาเฮ็ดหยังซะ ผัวก็ไว้เฮ็ดของหนักๆ เออ ผัวน่ะไว้เฮ็ดของหนักๆ เมียนั่นเข้าคงเข้าครัวพู้น เออ
สิเฮ็ดสู่พ่อเสี่ยวกินมื้อนี้
<laughs> จะเว้าดูแม่เสี่ยวนั่งท่าสแต็กโลด เว้าดู <laughs> เพิ่นยังกินน้ำอยู่
เพิ่นยังเว้าบ่เป็น
นางบ่เว้าคำหยาบ กุลสตรีต้องไม่มีคำด่า
ข้อยก็บ่แม่นกะโหลกกะลาสิเว้าคำหยาบ
เป็นแต่อยาก เจ้าคือเว้าอย่างข่อยอยากไฮโลเจ้าเด้ เอาข้าวปุ้นมา 5 โลพี่น้อง
ต้ม ยังว่าแขวนไปต้ม
ปลาที่แม่เสี่ยวมาลาเพิ่นซื้อมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง ปลาข่อตัวใหญ่ๆ ส่ำแขนส่ำแขนน่ะสาวผู้ 4 โลพี่น้องมื้อวาน เอ้า ไอ้แก้วไปไสล่ะ
แล้วใส่จักโต ใส่จักโต
โอ้ย หมอจำนะ
เมื่อก่อน
มื้อนี้ครบทีม
ข้าวแต่เมื่อนึกว่าสิเอามาแวะ
แม่เสี่ยวพันลากะสิมาพี่น้อง แล้วก็เจ๊ออ แล้วก็อยู่ในความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ นางสิรวมตัวกันอีกแล้ว ผี
เอาไปซักผ้า
อยู่ไส
อยู่นะ
เอาคือออกไปซักอยู่ผมอยู่บ่มีน้ำ
นะมีโซลาร์เซลล์มันว่า
โอ้โห อะไรซักหยัง ซักเครื่อง
ซักหนอง
มันมีโซลาร์เซลล์ก็แม่น แล้วก็มันก็มีหม่องตากแบบมันสิแห้งไวอยู่หั่น
ปีนี้ผิดหวังเด้อ ไปอันหากบหน้านางคาย
บ่มีบ่
บ่ได้มี
ปีก่อนนะเฮา
เว้าก็เว้าได้ หน้าไอ้แขกก็บ่มี ลองฮอดทีบ
ต้มปลามันน่ะซื้อบ่ได้ก็ต้องเติมน้ำก็ได้
เป็นจริงก็มาแม่นบ่แม่เสี่ยว
มาแต่ 3 ทุ่ม
น้าสาว ขอว่าเจ้าเปลี่ยนมือเฮ็ดมื้อนี้
เอาไปเฮ็ดเฮ็ดไหม
นี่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  ให้แม่เสี่ยวมาลานี่ลาวเฮ็ด
ข้อยเฮ็ดนะ จื้อฮอดมื้อตาย
เป็นจั่งใด เค็มหรือว่าจั่งใด
แซ่บ
<laughs>
เฮ็ดขนาดก็จะให้มันเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อ เขาก็จะว่า
ซ้ำอีหยังนะ อบอีหยังตอนนั้นน่ะ ไก่ใต้น้ำบ่
หมากถั่วแห้ก็เป็นหลายเด้นะ
ในไสพ่อใหญ่ ตำเมี่ยงเนาะ เฮากินข้าวปุ้นแล้วเฮาก็ตำเมี่ยง มันมีหมากถั่วแห้
มันมีไข่ก็เอาเลยนะในขนอง
เอ้า เป็นหยัง
สิมาหากินนั่นนี่
ไป
บ่ได้แม่นเรื่องตัวเอง ชวนกินนั่นกินนี่
น้องแม่เสี่ยว เจ้าน้อยก็ตำเมี่ยง เมี่ยงก็มี โอ้ย แม่เสี่ยว หมากพร้าวก็มีพุ้น <laughs> หมากพร้าวก็มี หมากกล้วยก็มี ตำมือ เออ
เห็นแม่เสี่ยวขึ้นมาต้นพร้าวได้ก็อยากกินมะพร้าว แล้วแม่เสี่ยวตายมีแฮง
บ่ เห็นแม่เสี่ยวขึ้นต้นมะพร้าวเก่งอะนะ ตอนนั้นแม่เสี่ยวขึ้นทางใดนะ ขึ้นทางต้นไผ่เนาะ ขึ้นทางกอไผ่เด้อตอนนั้นน่ะ <laughs> เก่งอีหลีได้แม่เสี่ยวมา
ล่าสุดขึ้นทั้งต้น
แม่เสี่ยว
เฮ้ย ล่าสุดขึ้นทั้งต้นมะม่วงแหละ ง่าไผ่หัก ลงบ่ได้
เว้าก็เว้าได้ ข้อยว่าเจ้าเกิดมาชาตินี้เจ้าคุ้มแล้วแม่เสี่ยว เจ้าได้เฮ็ดทุกอย่างแล้ว ยังหยังที่เจ้าบ่ทันละเฮ็ด ยังเหลือหยังที่เจ้าบ่ทันละเฮ็ด เจ้าก็ฟ้าวเฮ็ดได้แม่เสี่ยว คุ้มเบิดละเจ้านั่น ขึ้นต้นมะ
ลูก เดี๋ยวนี้มันหักมันยังบ่ได้
ไป <laughs> ผ่าตัดบ่ ยกมดลูกใส่แล้วก็หาพ่อพันธุ์ บ่ เจ้าบ่ต้องหาพ่อพันธุ์ดอก เจ้ายกมดลูกเข้าไป เจ้าก็ไปเฮ็ดเอาโลด แม่เสี่ยว เงินหลายนั่น
พ่อพันธุ์เป็นตาสแตก
พ่อพันธุ์บ่ต้องเอามาดอก ไปเฮ็ดนำหมอพุ้น <laughs> นั่นก็
เป็นทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ในตัวคนเดียว
ได้ต่างประเทศหั่นเด้ ยังได้เนาะ เขาอยากได้ลูกเขาก็ยังได้ เขาไปเฮ็ดเอา <laughs> เรามีอะไรเด้ ลูกสองคนพุ้น เฮ้ย
อีห่อต้มตับต้มปอดมึงเอ้ย น้ำเหม็นๆ ดีดน้ำใส่กู
เต็มเบิดหน้าเพิ่น
ตายมื้อนี้ มึงสิตายมื้อใด เออ กูอดเป็นนางเอกมาหลายเดือนแล้วได เออ อย่าให้กูกลับลา
เฮ้ย เพิ่นอ้าปากเอาน้ำไหน
พวกมึงนะ เออ
พูดไม่เพราะ พี่น้องมึงเนี่ย ผักพ่อใหญ่เราปลูก สวนอ้ายแก้วงามงาม โอ้ย อยากให้ของเฮาขึ้นไวๆ พี่น้อง อยากให้ของเฮาเป็นสีเขียวแบบนี้ไวๆ พี่น้องเอ้ย เฮาปลูกซ้า เฮาปลูกซ้ามันก็เขียวซ้ากว่าหมู่พี่น้อง เบิ่งในผักบัวนั่นงามงาม มื้อแลงเฮาสิกลับไปปลูกอีกเด้อพี่น้อง เฮายังปลูกบ่แล้ว เฮายังผักกะหล่ำ เฮายังบ่ทันละกล้ากะหล่ำ กะหล่ำกับผักกาดแก้วนะพี่น้อง ผักกาดกรอบๆ ผักกาดห่อนะ ผักกาดแซ่บๆ นะ ยังบ่ทันละกะ เฮาสิกลับไปเฮ็ดมื้อแลงพี่น้อง นอกนั้นเฮาก็คือเฮาปลูกแล้วเบิดแล้วพี่น้อง เนาะครับ
ลงอาบน้ำอุ่นจ้า
ซ้ำสิขนพี่น้อง ซ้ำสิขนสามโตใหญ่ๆ เลย
น้ำอุ่นนะ
สามโตเอฟ
เริ่ม 6 โมงแลง เริ่ม 6 โมงแลง
<laughs> จะบอกเลขเหรอ เฮ้ย มื้อนี้วันหยัง โอบ โอบ มื้อนั้นมื้ออื่นหวยออก หวยลาวนำมื้ออื่น
เกลือลงในเด้อ
หวยเวียด
ทางลาวมื้ออื่น เฮาสิรอซื้อลาว
เอาเกลือใส่เด้อทอด
เอาเกลือใส่แหน่แม่เสี่ยว เฮาว่าหม้อน้อยโพดเนาะ บ่มีหม้อใหญ่กว่านี้บ่
ส้มมะขามใส่บ่
สิใส่หยังมะขาม เอากะใส่ เจ้าบ่ใส่เลยว่าซั่นน่ะสาว
ใส่แล้วเฮ้ย บ่ทันได้ล้าง
ใส่กำหนึ่งพอบ่เกลือ
เออ สองกำแล้วเค็มได้เฮ้ย
ตายไปเฮียงตั้งเกเรอยู่บ่มักบ่
<laughs>
นี่ก็อยู่นะตั้งตั้ง
หม้อน้อย เตามันบ่เฮือง พี่น้อง กำลังเดือดพี่น้อง เบิ่งแหน่เครื่องอะ เครื่องเน้นๆ ปลาสามโต ปลาข่อส่ำแขนสามโต เบิ่งแหน่พี่น้อง หัวหอม กระชาย พริก ต้ม ต้มใส่กันพี่น้อง แล้วก็มาตำ ต้มเอา แตก ใส่อันนี้ได้เหรอ อันที่จริงเขาบ่ให้ใส่กระปุกแบบนี้เด้อ ไอ้แก้ว เขาว่ามันมีสารอันตราย
โอ้ย เขาใส่น้ำกิน
บัดน้ำกินเด้สิบ่ตาย
เออ
บ่ น้ำกินน่ะมันใส่ได้ แต่ว่ามาหมักของแบบนี้จักแหละ
เขาแห้งเอากระถางดำพุ้นเอาไว้มาหมักแห้งก็กว่าทางนั้นแล้ว
เนาะ เออ มันบ่เกี่ยวดอก ปีหน้าเจ้าก็ใส่ถังตัวนั้นไอ้แก้ว นั่น ถังสแตนเลสนั่น
แดงหอมเนาะ เป็นตาแซ่บดีไดน้อย
กินแบบแห้ง
โอ้ ปลาแดกเราเฮ็ดเอง
ครัวไหปลาแดก บุกครัวบ่าวบ้านบ่าวแก้วนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครัวในบ้านเขาก็มีนะคะ แต่บ่ได้จะขึ้น ที่ไหนได้ก็บ่ได้ขึ้น <laughs> บ่ได้เข้าไปทันได้เอาแน่ ครัวอยู่นี่สะดวกสบาย
กินน้ำปลาก็ต้องคิดเห็นหน้าน่ะสาวนี่แหละ
เป็นตาแซ่บอยู่
สาวบ้านนา
เป็นตาแซ่บอยู่นาง
ผู้สาวบ้านนา
ปลาแดก ห้วยไฮ ปลาแดกใหม่ๆ ปีนี้เด้อฮะ อีพ่อเราเอาแต่ปลาใหญ่ เราบ่ได้เอาปลาซิวเด้อจ้า คุณพ่อฉันนะ ปลาดุกปลาค่อได้ละเฮ็ดปลาแดกนะ
แม่นบ่ ปลาซิว
<laughs> เออ มันเจ็บได้จังนะ มันหาตีนมันเจ็บได้ฮะ อีห่ามึงแนวอันห้องอันปิด
อันแล้วบัดนี้
บ่ได้กิน
ของ
แต่ห้องปีกนะ
ของพ่อใหญ่น่ะมุ่นเบิด ของพ่อใหญ่นั่น
เอาเร็วๆ กูสิเอา
สิตักปลาให้พี่น้องเบิ่งนี่
เบิ่งตอน
ตัก ตักใส่ปลาแดกก่อน
ปลา 4 โลเลย
4 กิโล
4 โล 4 โลหารกัน
หาร
คนละครึ่งนะจ๊ะ
สองกับมาลา เออ บ่ได้ เจ้าจ่าย 400 ข้อยจ่าย 300 ได้ตกลงกันแล้ว
ได้ จ้ะ ดีกว่าฉันจ่ายคนเดียวนะคะ
โอ้ย เจ้าจ่ายผู้เดียวกันสิบ่ แต่เงินหลาย
เรามาเอาหยังเงินนะ บ่แม่นว่าให้เรา บ่แม่นว่าเรามากินแล้วสิเอานำเราครึ่งเดียวบ่ได้เด้อ
ก็สิหลุดแล้วเนาะ เจ้าของก็มากินนำเนาะ
ค่าน้ำมงน้ำมันเราดูดผุ่นให้เราซา
เนาะ บ่เที่ยว เข้าใจอยู่ เข้าใจชาวบ้านชาวเมืองอยู่
นั่น <laughs> บางมุมหวะ
ก้อมๆ น้อยแดงจะห้อยอยู่ โอ้ อยากดิ
เอาตักอะไรไหม
แดง แดงคือหน้าน้าสาวหั่นแหละ
ปลายังนะ
ปลาจิบ ปลาคอ ปลาดุก ปลา
โอ้ย หามปลาดุก
เงย
มันแดงอ้อมๆ อยู่เลย
ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอน้อย สิปึงแล้วบ่ปลาดุกเลย
นางเฮ็ดแซ่บพี่น้อง นางเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดน้ำยาป่าต้องคิดเห็นผีจ้ะ นะคะ
น้าสาวเจ้าคือเก่งเฮ็ดน้ำยากับน้ำยาป่าแซ่บๆ เจ้าเอาสูตรมาแต่ไส
มา
ถ้าแม่นว่าลงไปบ้าน
แต่ว่าโตท่านได้เคยกินเนาะ ฝีมือนางเนาะ ฝีมือนางแซ่บได้
ไปอยู่นำปู่นำย่านี่ ย่า
โอ้ย คือ เฮ็ดให้ผิดหวังมื้อนี้นะ ฉันลงทุนหลายนะคะ ปีแซ่บสาดหนานะคะ ถามบ่แซ่บนะ เออ
อุตส่าห์เอิ้นโตมาแต่บ้าน
เออ
น้ำ
สิบ่ฮอด 60 นะจ๊ะ
ยอด 50 บ่ละมึงน่ะ
เออ
เจ้าอย่าแซงเราหลาย เราเกินแล้ว เราสิฮอดแล้ว
หลายกว่าเฮา
เออ น้าสาวข้อยอยู่ยงคงกระพันคือหยังนี่ จะเบิ่งหน้าแล้วในแดงอ่องต่องคือปลาแดกที่เราใส่นี่
แดงคือปลาแดก
<laughs>
ผู้ย่องกันย่องกัน
ย่องจักกัด
เบิ่งปลาคอ ปลาคอ ปลาคอ ปลา
เออ มันโอ้ย เราจะออกไปแกะ
ยัง
เอามาเฮ้ย เอาถ่านมา
ยังบ่พอบ่น้าสาว
ปลาคอ 4 กิโล
สามโต
หารสองกับอำมาลา
ซ้ำสิคน คนขนาด
หารนำบ่อำมาลา
น้าสาว เจ้าเฮ็ดน้ำยาป่าแซ่บ เจ้าไปหา ถ้าแม่นว่าเจ้ามีย่า เจ้าไปหาย่า ย่าคือสิฮัก คือสิแพงเจ้าเนาะ
โอ้ย คนประเทศก็ฮักคือเก่าย่าคนนั้น
แม่นบ่
เออ
อันจะเอากล่องมาใส่ไปให้
เจ้าคือบ่ชวนมักน้อยๆ ที่เคาะประตูเจ้ามากินนำ
มันกำลังสิมา เอาบัก
ปลาคอปลาคอ
นางนี่
ปลาคอยั่วๆ
เนื้อ
ซาอมเบอร์อันนี้ก็ตำ
เนื้อคือผุคัก
ปลาคอนี่บ่แม่นปลาคอเลี้ยงได้พี่น้อง จากหนอง
แม่น บ่แม่นปลาคอเลี้ยงเลยจ้า
ดูดหนองแล้วก็ไปซื้อนำมันเจ๊ดอกไม้เพิ่น 4 กิโล
เจ้าของปลาเขาก็สิมากินนำอยู่
เออ ว่าจะให้มาลาจ่ายผู้เดียวก็เกรงใจนาง
ชวนนางมากิน เพราะว่านางอีหยัง นางห่านี่ไปหาตัวเขาแต่ปีแล้วพุ้นเฮ้ย ไปลักเอาปลาเขา <laughs> ไปลงเอาปลามันมากิน <laughs> ไปลงเอาปลามันมากินแล้วว่าสิเอาเพื่อเห็น
เว้าก็เว้าได้
ไปตัวเอาปลามันน้อยจะมาเฮ็ดน้ำยาปลา เออ มาชูมันกิน
เสียง
ปลานี่
เสียงผู้หญิงผมยาวทั้งบ้านนาหว้ากับบ้านนาห้อยปังนี่ตั้งว่าบ่คือกันเลย บ้านนาห้อย บ้านนาหว้านี่ <laughs> บ้านนาหว้านั่น หันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วแม่เสี่ยว ผู้บ่าวเจ้ามาแล้ว มาพร้อมกันพุ้น เฮ้ย
ผัวหน่อยผัว
ผอ. คือได้มานำมามื้อนี้ ผอ. คือได้มา เฮ้ย กอดแอวกันมา ผอ. คือสิบ่หนาวเลยเนาะ คือสิ
มันยังเกรงใจลูกกูแน่มัน
สบายดี ผอ.
บัว บัว
เฮ้ย กาดปูนเฮ้ย เอาลง
มาเด้อ กินปลาคอ เดี๋ยวลงมาอ๋อ
ผอ. ข่อยมีเรื่องสิฟ้องเจ้า ข่อยมีเรื่องสิฟ้องเจ้า เอาไปไว้ก่อน
ปุ่มแดงเป็นนั่งก็ได้ โอ้ย คันผัวมึงกินก็เอาโลด เออ
สิเอาก็เอาแฮม สิเอาก็เฮ็ดเอา สิเอาอีใด อีนี่หรืออีนั่น
เสื้อขาวนี่ สวยและรวยมาก
เสี่ยวดอกสาวตัวเองบอก
สิเป็นหยังบ่ได้ค่ะ
เชิญได้เนาะ
ฮะ เจ น้าสาวข่อยน่ะเป็นน้าสาวเราบ่
นี่
อ๋อ
นี่น่ะสาว บักนั่นน่ะหลาน หลานสิละสาว
สาวหรือเปล่าอะ
บ่าว บ่าว บ่าวละสาว บ่าวคำบ่อน
ไอ้หันดิ ไอ้บอล ไอ้บอล คุยไอ้บอลจะมาหยัง โอ้ย ไอ้บอลยืนเงียบ โอ้ย บักใหญ่หนึ่ง
คือเว้าได้
ไปบุญเลย ไปบุญละกัน
บักอิหยังก็เฮ้ย
บักอัน บักอิหยังก็เฮ้ย บ้านอัน
ลูกอีตานี่ว่า
บักลิม
เออ โอ้ย บอลจะมันยืนเงียบยัง โอ้ย บักใหญ่หนึ่ง
อย่ากลัวเด้ ขายหน้าขายตาเบิด ว่าว่า
หยอกกันเด้ มักหยอกมักหยังกันเด้
เฮ้ย สมเขาเว้าอยู่ได๋ อันเขาอันจู้จี้กันกับผู้สาวน่ะกะ เพิ่นน่ะก็ไปยืนเยี่ยวใส่ในข้างเขาน่ะ เขาก็ตกใจ ตอนนี้เขาก็ผู้ชายเขาก็บ่อันนั้นแล้วบ่ตื่น
บัดผมหันยืดตรงปานหยังเนาะ บัดเขาทวง
บ่ ท่าเยี่ยวกับท่าอัน ท่าสะบัด เอาบ่ได้คือกันเลย ท่าสะบัด ท่าเยี่ยวดิ
โอ้ย อย่ากลัวดิ
ตั้งจะกัดมันเอง
มันเอิ้นอ้าย มันเอิ้นลุง เอิ้นลุง
ไผ
มันเอิ้นอ้าย มันเอิ้นลุง
ไอ้บอล
ไอ้บอล
มันมีติ่งอะไรไปดิ มันอยู่กับชะนียากคนจะว่ามึงอยู่แนวนะ
ยอมเด้อ
เดี๋ยวมันเว้าเด็กน้อยมันกัด
แค่นั้นเพิ่นซองมันเขาอันจู้จี้กัน
นี่มันจิวจักสอบช่องเขาเชิงกัน
เขาเฮ้ย เขาอยากว่าให้เพิ่นหนีอะเด้ เขาไงเฮ็ดกะตีบอกขายหน้าเพิ่น เพิ่นยืนเหี่ยว คนบักใหญ่เขาว่า เพิ่นก็ปุ๊บบักใหญ่เลยเว้ย
บักรีมมันน่ะ
เขาตั้งอยากกัดเพิ่นน่ะนะ เนื้อผู้แห้งอีหลีเนื้อนะ
เมื่อก่อนน่ะ
เบิดแล้ว เบิดว่าไฟลุกบึนๆ เอาอีหยัง
เป็นจังใด บ่พอปลาแดกบ่ ผสมกับปลาแดกขวดนะสาว ฮะ เจ้าบ่ผสมบ่
มันหก หมดแล้ว
มึงระวังของมึงอะ มันโดน มึงระวัง เค็มอยู่เนาะ
เฮาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เฮาเฮ็ดเค็มๆ เวลาเฮาไปกินกับข้าวปุ้นนะ มันบ่ได้นั่นเด้ มันพอดีเด้ รสดีก็บ่ได้ใส่ เจ้าบ่ใส่รสดีบ่ อ๋อ
บ่ได้ใส่เป็นนัวจังแดง
ใส่แต่ปลาแดก เจ้าก็ยังสิปรุงต่ออีก เพราะว่ายังสิเพิ่มน้ำอีก แสดงว่าปลาแดก ปลาแดกแซ่บ
แหละ เขาบ่เป็นละสาว อันนี้ก็เจ้าละเป็นละสาว น้อย
โอ้ย มันก็ฮู้อยู่นะ
เนาะ โอ้ย มันไปแข่งถึงมือละสาวเนาะเฮ้ย มาเอฮันเด้ไปแล้วก็พึ่งวึ่งซะแล้ว เออ
ผู้สาว
ผู้สาวกันน่ะสาวเนาะ
ต่างกันเด้อ ต่างกัน
อ้าว ไปที่ฮู้เนาะ
แต่บัดดากูเป็นบัดโดนไปนั่น
นางใหม่นั่น บอกนางแล้วนาง
อยู่ในความเป็นจริงเด้มาแล้ว
เมื่อคืนนี่มานำลัง
นางติดต่อยาก
เนื้อตั้งว่าเกือบครึ่งกะละมัง ครึ่งกะซ้ำ เนื้อแน่นอีหลีปลา
เฮ้ย อันนี้ไว้ ปลาค่อ ตำนี่นะ เนี่ย
พุงมันนะเอาให้น้าสาวข่อย น้าสาวเรามักกินพุงมัน พุงปลานะ
โอ้ย ข้อยว่าจะให้ลุงพุ้น จะให้ลุงสอนนะบ่
พ่อใหญ่สอน ให้พ่อใหญ่สอน พี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย
เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ให้พี่น้องอยากนำ หลายๆ คนก็อยากนำ ฝีมือน้าสาวข่อย
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อทุกคน ตำหมากหุ่งแล้วก็ตำเมี่ยงหมากถั่วแห่พุ้น เมี่ยงหมากถั่วแห่แล้วก็ให้แม่เสี่ยวมาลาลาวขึ้นหมากฟ้าเอา
หมากถั่วแห่บ่ทันได้เป็นเด้อ อันนี้
เป็นไงแล้วว่าเป็นเลย
เฮ้ย แต่ว่าอยู่วันนี้นะ มันมีเมนูให้อ่านเลยต้องคิดไว้
<laughs> แม่น ดอกกระเจียวก็มี <laughs> เออ ต้องคิดเมนูไว้เด้
เฮ็ดแต่กะอุก
เออ <laughs> ข่อยก็เนี่ย โอ้ ข่อยเห็นแล้วทางแม่เสี่ยวลาวสิขึ้น ลาวขึ้นทางต้นหมากงิ้วเด้ ขึ้นต้นหมากงิ้วแล้วก็เอนมานั่น <laughs> หมากพร้าวดกกะดอ มีแต่แซงใหญ่ๆ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม ใส่กระชายตังบักหลายมัน
ตัวไข่มึง ไข่มึงก็บ่ได้ต้น ก็บักตาดนะเฮ้ย ปีนต้นเนี่ยก็ขึ้น